สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับหลายๆท่านนะครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับ power อีกหนึ่งแท่นนะครับ เป็น power ของโปรนะครับ ของโปรคัตนะครับ power โปรคัตนะครับ เข้ามาหนึ่งแท่นนะครับ สภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เป็นรุ่นนะครับ สี่แปดศูนย์ศูนย์ นะครับ สี่แปดศูนย์ศูนย์ นะครับ สี่ Channel นะครับ รุ่น สี่แปดศูนย์ศูนย์ นะครับ สอง ยู ลึก ยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นแท่นหม้อแปลงนะครับ สวยๆนะครับ อ่า นะครับ มาดูข้างข้างหลังก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมาพามาชมข้างหน้านะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะสามารถตัดเบสได้นะครับ ตัดเบสคือยังไงนะครับ ตัดเบสคือ อ่า เอา mix นะครับ สามารถ สามารถเอา mix เข้าใน channel นะครับ ไม่ต้องผ่าน cross ได้นะครับ ในใน สามารถเอา mix เข้าต่อแต่ละ channel คือตัดเบสได้นะครับอ่าถ้าลูกค้าจะเอาไปขับไปขับกลางนะครับ ก็ใช้ cross ตัดเบสออกนะครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากไปขับเบสนะครับ ใช้ตัดกลางออกนะครับ ได้เหมือนกันนะครับครับ จะมี volume นะครับ ตัดเบสทุก channel นะครับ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  จะมีนะครับ จะมีสัญญาณ A นะครับ A B นะครับ A B นี่คือสัญญาณ A นี่คือสัญญาณ B ครับ ตัวนี้จะเป็นสัญญาณ C นะครับ อันนี้จะเป็นสัญญาณ D นะครับ A นะครับ A นะครับ จะมีความถี่นะครับ A จะมีความถี่อย่างเช่น ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ อ่า ลูกค้าจะเอาไปตัด cross ไหมครับ ถ้าตัด cross ลูกค้าก็เปิดตัด cross นะครับ นี่ครับ ตัดเบสนะครับ ครับ ตัดไปปุ๊บสีเหลืองนะครับ ตัวนี้เราก็สามารถปรับ cross ได้นะครับ มันไม่ได้ยากนะครับ ตัวนี้ก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ อ่า ปุ่มตัวนี้นะครับ จะเป็นสเตอร์ mono นะครับ สเตอร์นะครับ จะสเตอร์คือหนึ่งกับสองให้มันแยกออกจากกันนะครับ สามกับสี่นะครับ อ่า หนึ่งกับสองให้มันตัดออกจากกันนะครับ แต่ถ้าเป็น mono นะครับ แต่ถ้าเป็น mono นะครับ เสียบแค่ channel A นะครับ B ก็ดังด้วยกันแล้วนะครับ อ่า นะครับ เราก็ไว้สเตอร์นะครับ สัญญาณเข้าก็ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราไม่ใช้ cross เราก็ปิดนะครับ นะครับ อันนี้ผมก็ปิดหมดนะครับ นะครับ ตัวนี้จะมี cross ในตัวนะครับ พิเศษนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ แปด โอห์มนะครับ แปด โอห์มจะอยู่ที่ แปดร้อย วัตต์นะครับ ต่อ channel นะครับ แปดร้อย วัตต์ต่อ channel นะครับ ถ้า สี่ โอห์มนะครับ สี่ โอห์มจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ต่อ channel นะครับ หนึ่งพันสองร้อย ต่อ channel นะครับ ตัวนี้จะสามารถขับ สิบแปด ได้นะครับ channel ละสองดอก สอง ดอก สอง ดอกนะครับ ขับได้ แปด ดอกนะครับ อ่า ถ้าลูกค้านะครับ เอาไปขับเบสนะครับ หนึ่งกับสองขับเบสสี่ดอกก็ได้นะครับ สามกับสี่ขับสองทางนะครับ กลางกับแหลมนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ให้โหลดอยู่ที่สี่โอห์มนะครับ สี่โอห์มนี่คือข้างละสองนะครับ channel ละสองดอกสองดอกนะครับ โหลดให้อยู่ประมาณนี้นะครับกำลังเครื่องจะได้ไม่หนักนะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าจอนะครับ จะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ หน้าจอดิจิตอลวัดโวลต์ อ่า ขออภัยนะครับ วัดอุณหภูมิ แล้วก็ อ่า วัดความถี่นะครับ วัดสัญญาณว่าแรงประมาณไหนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม on เครื่องให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวดูเครื่องก่อนนะครับ อ่านะครับไฟนะครับจะมีจะมียัน volume นะครับเนี่ยครับ หน้าตาสวยนะครับเนี่ยครับ ครับเนี่ยผมปิดบลูทูธปิดปิดนะครับเนี่ย จะมีไฟอยู่ตรงหัว volume นะครับเนี่ยครับไฟสีส้มนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับนี้ครับนี่คือจะเป็นอุณหภูมินะครับ นี่คืออุณหภูมินะครับอุณหภูมิ channel หนึ่ง channel สอง channel สาม channel สี่นะครับ อันนี้นะครับ นะครับ อ่า อ่านะครับโวลต์นะครับโวลต์ก็สองร้อยนะครับยี่สิบสองนะครับตอนนี้กำลังโวลต์นะครับในทั้งหมด นะครับวัดนะครับตัวนี้จะเป็นสัญญาณนะครับ สัญญาณลำโพงนะครับเดี๋ยว มาลองนะครับฟังน้ำเสียงกันดูนะครับหนึ่งกับสองขับกลางแหลมนะครับสามกับสี่ขับเบสนะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับราคาตัวนี้จะอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับตัวนี้จะอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับสภาพที่สวยนะครับสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเจ้าของเขาซื้อมามือหนึ่งนะครับ ซื้อมาเปิดไม่กี่งานนะครับคือเขาอยู่ นะครับ ไปรับงานรับอะไรนะครับคนเดียวนะครับยกไม่ไหวนะครับก็เลยต้องเปลี่ยนเป็น switching นะครับอ่าตัวนี้จะเป็นหม้อแปลงนะครับหนักนิดหน่อยนะครับสำหรับท่านที่ไม่ซีนะครับ เดี๋ยวก็มาลองฟัง น้ำ เสียงกันดูนะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับหนึ่งกับสองขับกลางแหลมนะครับสามกับสี่ขับเบสนะครับราคาอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันห้าหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับสภาพที่สวยนะครับสนใจตัวเข้ามาสอบถามได้นะครับสามารถแลกทีเทิร์นได้นะครับตัวนี้จะเล่นสี่คูณสี่ได้สบายนะครับหน้าตาสวยๆนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับเดี๋ยวลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ เดี๋ยวลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ นะครับ นะครับจะเป็นสัญญาณนะครับ นะครับ นะครับจะเป็น volume นะครับอ่า หมุนนะครับลำโพงอยู่ประมาณกี่ขีดนะครับนี่ครับจะเป็นสัญญาณตัวนี้นะครับนะครับ อ่า channel ที่สองนะครับเปิด channel ที่สองนะครับ นะครับ นะครับอันนี้เบสนะครับ นะครับอันนี้เบส นะครับ นะครับ อ่านะครับสามกับสี่นะครับเบสนะครับหนึ่งกับสองกลางแหลมนะครับไฟสองร้อยนะครับอุณหภูมินะครับสี่สิบแล้วนะครับ เดิมๆนะครับเดิมๆนะครับ นะครับ นะครับ เดิมๆนะครับ ใช้งานปกตินะครับ นะครับ ครับ เครื่องทำงานนะครับ สภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสภาพสวยๆนะครับ นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ นะครับเสียงกลางนะครับสี่ใบนี้นะครับ ไฟนะครับสีส้มนะครับ นะครับนะครับสบายสบายนะครับขับสบายนะครับสิบแปด channel ละสองนะครับเสียงกลางก็ channel ละสองดอกสองดอกนะครับโหลดสี่โอห์มได้สบายสบายนะครับเนี่ยครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับหน้าจอดิจิตอลนะครับวัดทั้งโวลต์นะครับ วัดทั้งโวลต์แล้วก็อุณหภูมิเครื่องนะครับแล้วก็สัญญาณเข้านะครับไฟนะครับ volume นะครับ ไฟ volume นะครับเนี่ยครับ จะมีไฟตรง volume นะครับเนี่ยสีส้มๆนะครับมาสวยๆนะครับงานสวยนะครับของอ่าโปรคัตนะครับของโปรคัตนะครับโปรคัตนะครับ พี เอ สี่พันแปดนะครับสี่พันแปดนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆนะครับหลายๆท่านที่เข้ามาอุดหนุนนะครับว่าจะเป็น ทางช่อง YouTube นะครับทางเฟซแล้วก็หน้าร้านนะครับทั้งสามอย่างก็ขอบพระคุณลูกค้าจริงๆนะครับจากใจนะครับมีตัวไหนที่ไม่ได้เอาผิดพลาดประการไหนประการใดก็ขอกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับลูกค้านะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ